สวัสดีค่ะ นิคมรัตน์สาลีธรรมค่ะ นิ่มนะคะ อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเครื่องสำอาง วันนี้จะมาแนะนำสินค้าประเภทเครื่องสำอางคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้สำหรับท่านหญิงที่ต้องการดูแล ใบหน้าของตัวเอง ไฝฝ้าจุดด่างดำให้พ้น ให้ห่างจากตัวเราไปนะคะ นิ่มขอแนะนำตัวนี้ก็ดูพรีเซนเตอร์นะคะ ซึ่งใช้อยู่ไม่ทราบว่าจะพอขายหน้าขายตาตัวเองได้หรือเปล่า เพราะว่านิ่มก็ใช้อยู่แค่ตัวนี้ตัวเดียว ทั้งชุดนี้ หกร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามนิ่มได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด เก้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ